สวัสดีครับ พบกับพวกเรา Outside
สวัสดีครับผมทีครับ
สวัสดีครับผมนนท์ครับผม
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
ปาร์ตี้เฉลิมชัยเว้ยเฮ้ยครับ
ผมว่าตอนนี้คุณก็เริ่มเข้ามาทยอยเข้ามาในร้านกันเยอะนะ
นั่นน่ะสิครับผมว่าคืนนี้น่าจะเป็นปาร์ตี้ที่เจ๋งแน่นอนครับเพราะยังมีวงดนตรีเก่งอีกมากมายครับผม
เดี๋ยวนะผมว่าคุณลืมอะไรบางอย่าง
ลืมอะไรครับคุณที
วันนี้เราจะได้สัมภาษณ์วง The Note และวงที่มาเล่นเปิดให้เขากับอีกหลายวง
โอ้เจ๋งมากครับคืนนี้รับรองว่าจะเจ๋งน่าดูครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับเข้าไปดูบรรยากาศในร้านเลยแล้วกันครับผม
I know this isn't it. You'll hit your target someday. So now you're on your own. Won't you come back home to see you're not that kind and find the strength to find the strength to find another way. To find another way.
ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันเป็นแค่เศษเสี้ยวของสังคมที่มันมา
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับ The Bantam ครับผม พี่ๆช่วยรบกวนแนะนำสมาชิกในวงแล้วกันครับ
สวัสดีครับสงกรานต์ครับ
สวัสดีครับ ผมเต่าครับ
สวัสดีครับ ผมเปครับ สวัสดีครับผมชื่อแทนครับผม
ในวง The Bantam นี่มีใครเล่นอะไรกันบ้างครับผม
ผมกีตาร์ rhythm ร้องนำครับ
กีตาร์โซโล่ครับผม
ผมเล่นเบสครับ เล่นกลองชุดครับผม
พูดถึง The Bantam นี่มารวมตัวกันได้ไงครับ
ก็เป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมครับผม
ตอนแรกบันดาลใจในการทำเพลงของพวกพี่นี่เกิดขึ้นจากอะไรบ้างครับ
ก็ตอนแรกเริ่มมาจากความชอบครับความชอบแล้วก็มาเริ่มมาจากความแตกต่างครับความแตกต่างที่แต่ละคนที่มาไม่เหมือนกันเลย แล้วก็มารวมกันแล้วก็มาฟังเพลงเหมือนกัน แล้วก็เริ่มแต่งเพลงโดยการใช้ story ของตัวเองบ้างใช้ story ของเพื่อนในวงบ้างอย่างเงี้ยครับ
ก่อนจะจบนี้พี่ฝากอะไรผลงานให้ชาวโคราชได้ดู ฝากว่าจะไปเล่นจะติดต่อพี่ยังไงจะเล่นที่ไหน
ครับผมก็พวกเราเดี๋ยวใกล้ๆวันนี้เราจะไปเล่นที่ The Last Fat Fest นะครับผมวันที่ 4 นะฮะ Bedroom Stage นะครับผม2ทุ่ม45 ถึง 3 ทุ่มโดยประมาณนะครับผมแล้วก็สามารถติดต่อที่ Facebook นะฮะเพจของพวกเรานะฮะ www.facebook/thebantamband.com นะฮะแล้วก็ www.facebook/thirdworld3rdworld ครับผมแล้วก็
มันอยู่ในคลิปใน YouTube เราด้วยครับ
ครับผมถ้าเปิดยังคงอยู่ฮะจะมีเว็บด้านใต้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดติดต่อพวกเราหรือว่าอยากคุยกับพวกเราก็ไปคุยในเพจได้นะฮะ
จะเสียน้ำตาเท่าไรจะเสียน้ำตาแค่ไหน ก็แค่อารมณ์อ่อนไหว ทำให้เรา ได้รู้จักคำว่ารักได้รู้จักคำว่าเจ็บ ยอมรับความจริงเสียดีกว่า ที่ต้องทนปวดร้าวเขาเจ้าสู่วันที่ต้องลา แปลกแต่จริงที่เรา Baby, for now, let us learn how to fly. Oh, life, what a life, and we burst into light. Oh, life, what a life, what a life. Every movie seemed to make now. I feel her heart closer.
สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสได้สัมภาษณ์วง The Note ครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ดีใจมากครับผม ให้พี่แนะนำตัวเลยแล้วกันครับผม
ชื่อนูครับเล่นเบสครับ
โจอี้ครับเล่นกีตาร์ครับ
ออลลี่ครับร้องนำครับ
ชื่อฟองครับเล่นกลองครับ
ครับผม
ครับไม่ทราบว่าพวกพี่รวมตัวจนมาเป็น The Note ได้ไงครับ
ให้พี่ก็ตอบเลย
<laughs> ก็จริงๆก็พวกเราก็ชอบเล่นดนตรีแล้วก็พอมีเวลาก็อยากจะหากิจกรรมในครอบครัวทำกันนะครับ ก็เลยรวมตัวกันตั้งวงขึ้นมาแล้วก็
อ๋อนี่คือเป็นพี่น้องกันหมดเลยใช่ไหมครับ
สามคนครับ ส่วนป๊อปนี่เป็นเพื่อนกันครับผมก็อยากเล่นก็เลยฟอร์มวง The Note ขึ้นมาครับ
ครับผมแล้วเนื้อหาหรือว่าเพลงที่แบบแต่งออกมาครับแรงบันดาลใจได้มาจากอะไรบ้างครับ
ถามคนเขียนเนื้อแล้วกัน
ส่วนมากนะครับมาจากจริงๆ ตอนแรกเราทำกันเพื่อสนุกอะครับ มาจากใจเราเองอะครับ แต่มารอบที่ 2 เริ่มเข้าห้องอัดกันนะครับ มาจากแฟนคลับเพื่อนแฟนคลับเพื่อนๆที่แบบเฮ้ยเอาอีกอยากชอบมากเลยมันเราก็เป็นแรงบันดาลใจอะครับแล้วก็คนที่บอกว่าเราทำไม่ได้ด้วยก็เป็นแรงบันดาลใจที่แรงมาก
ก็ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องราวของชีวิตวัยรุ่นเนี่ยแหละครับความรักมั่งแล้วก็อัลบั้มแรกนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักเยอะแต่พออัลบั้ม2ก็เท่าที่ฟังเพลงมาก็เนื้อหาจะเป็นเกี่ยวกับการให้กำลังใจกันซะเยอะครับ
แล้ว feedback เป็นไงบ้างครับกับซิงเกิลที่ปล่อยแล้ว
ก็ถือว่าดีกว่าที่เราหวังไว้ตั้งเยอะนะครับ ตอนแรกเราก็ทำแบบขำๆมันเราชอบทำอ่ะ
ครับผม
แต่นี่มันได้มาแบบดีๆ เราก็เลยอยากทำอีกหลายแสนเลยเหรอ ไม่ถึงมั้ง
ถึงแสนแล้วมั้ง ครับผมก็ติดตามอยู่ครับผม
ครับ
แล้วก็อุปสรรคการทำงาน
ก็จริงๆมันก็คงเป็นอุปสรรคที่ศิลปินทั่วไปเจอนะครับ ก็คงเป็นเรื่องไอ้พวกการดาวน์โหลดฟรีมั่งซีดีเถื่อนมั่งอะไรมั่งพวกนี้นะครับ ก็ แต่ตรงนั้นมันก็เป็นในเรื่องของผลกำไรหรือว่าผลตอบแทน ซึ่งถ้าเราไม่มองตรงนั้นเนี่ยอุปสรรคในการทำวงของเรามันก็ไม่มีอะไรครับเพราะว่าเรารักที่จะทำเราอยากจะทำเพราะว่ามันก็มีแฟนคลับกลุ่มหนึ่งที่พร้อมจะ support เราครับซึ่งแค่นั้นก็จริงๆแล้วเพียงพอสำหรับพวกเราแล้วครับ
ในพูดในนามถ้าผมเป็นแฟนคลับพวกพี่อยู่แล้วครับ ถ้าเกิดผมหรือว่าแฟนคลับแบบอ้อนๆพี่แบบอยากฟังเพลงไทยแบบเต็มๆเลยจะมีโอกาสไหมครับผม
ถามคนร้องถามคนร้อง
ก็ลองทำแล้วก็โอเคนะครับ แต่พอดีเรามี ก็แยกมาทำอีกอย่างนะแต่ว่าคือก็ลองแล้วแต่ว่าคือมันเอาตรงๆเลยนะมันยังพูดไม่ค่อยชัด อาจจะพูดชัดแต่ศัพท์มันรู้น้อยแล้วคือมันไม่ค่อยอินกับเพลงนะถ้าถามถ้าตอบตรงๆนะครับก็เลยยังไม่พร้อมที่ใช่ที่จะร้องเพลงไทยครับ แต่ไม่แน่อาจจะมีก็ได้ใครจะครับ
ก็ติดตามรอ
ที่คิดอยู่แล้วครับว่าอยากจะทำแต่ว่าณตอนนี้มันยังไม่พร้อม
ครับแล้วเคยมาที่จังหวัดนครราชสีมาแล้วหรือยังครับ
เคยมาแล้วปีที่แล้วเรามาครั้งหนึ่งนะครับ ก็มันมากครับ
ครับผม
โคตรมันคนโคราชแบบว่ามันมากคือเราตกใจอ่ะคือว่า
โคราชจ้างมาเราก็โดดใส่เลย
คือ
ไปเลย
พอเราเล่นเนี่ยเขาร้องเพลงเราได้ตั้งแต่เพลงแรกยันเพลงสุดท้ายเลยอ่ะเรียกว่าร้องได้ทั้งอัลบั้มอ่ะก็แบบประทับใจมากครับ
ครับผมแล้วคิดว่าวันนี้จะ สุดๆไหมครับวันนี้ที่เฉลิมไทยเนี่ย
เต็มที่อยู่แล้วครับ 100%
ต้องเต็มอยู่แล้วคือ สายเดินทางมามันต้องเต็มที่อยู่แล้วนะเราก็
เพิ่งตื่นมาเมื่อกี้ครับ
ก็เดี๋ยวรอดูกันครับรอดูกันครับ
แล้วความประทับใจจากจังหวัดนครราชสีมา
จริง ๆ ก็ชอบคนที่นี่แบบว่า
โคตรดีกว่า
อัธยาศัยดีแล้วก็ต้อนรับขับสู้เราดีครับ
ฝากผลงานแล้วก็ซิงเกิลนะครับ
เชิญเลยครับพี่นุ๊ก
ก็ตอนนี้ซิงเกิลแรกของอัลบั้ม2ก็ปล่อยไปแล้วนะครับไว้ลายอย่างที่ได้ฟังกัน แล้วก็ซิงเกิลที่ 2 น่าจะมาช่วงปลายปีนี้ครับ เดี๋ยวยังไงลองติดตามดูกันอีกทีหนึ่งครับผม แล้วก็ทางวงก็มี Facebook นะครับ ก็เข้าไปติดตามอัปเดตข่าวสารกันได้นะครับ facebook.com/thenotemusic ครับผม
ครับผมขอบคุณพวกพี่มากครับผม
ได้ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ จบไปแล้วครับกับบทสัมภาษณ์ของ The Note ครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับผม ตามไปดูคอนเสิร์ตกันต่อได้เลยครับผม
Safe sounds rush to your head, 'cause you're sound asleep today. I'll be waiting. Won't be safe under the blue lights, 'cause they'll fade and nothing compares to me waiting. Oh, waiting. Oh, rushing where we belong, and we're wasting away till we're strong. Waiting.